วันเดย์ทริป นะคะ วันนี้เราจะไปลพบุรีกันค่ะ จะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จะไป ตามหาทุ่งทานตะวัน อยากไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันค่ะ ลพบุรีกันจ้าไปลพบุรี ไปดู ทุ่งทานตะวัน ตามหาทุ่งทานตะวัน แวะเติมน้ำมันแป๊บ เติมบางจากนะคะ เก้าร้อยได้น้ำฟรีขวดนึง เป็นสมาชิกบางจากอยู่ค่ะ น้ำมันดีมาก อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่เติมบางจากตลอด ได้น้ำ แวะบ้านสวนสองกินข้าวค่ะ หาข้าวกิน บ้านสวนสอง กดไม่ได้ ข้าวเหนียวมะม่วง อุ๊ยอร่อย กล่องละห้าสิบบาท เอาสีม่วงมั้ย สีม่วง เพิ่มความอ้วน อ้วนแล้วอ้วนอีก พรุ่งนี้ค่อยลด ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากค่ะ กล่องละห้าสิบบาท มีหลายอย่าง บ้านสวนสองนะคะ วนรอบ ไปเอารถมาจอด ตรงนี้อะไร มีสถานีรถไฟ ตรงนี้พระปรางสามยอด ขับวน ขับวนรอบนึงก่อน เดี๋ยวหาที่จอด วิ่งไปไหนกันดิ วิ่งไปไหนกัน ลิงตึกค่ะ ลิงตึกฝั่งนี้ มาจากตรงสถานีรถไฟ รถไฟกำลังจะมา เห็นไหม รถไฟมาแล้ว สถานีลพบุรีค่ะ ทำอะไรกันอะ เสียค่าเข้าคนละสิบบาทนะคะ คนไทย ต่างชาติห้าสิบบาท อันนี้อยู่ในพระปรางสามยอด ให้ดูอะไรนี่ ดู มาหลบแดดกันอยู่ นอนสลบกันเลย ร้อนไหม ตอนนี้เขาไม่ได้ให้อาหารแล้วนะ อุ้ยไม่กวนแล้วไม่กวน ต้องถือไม้มาด้วยนะกัน
โดนแย่งแล้วอันนั้นโดนแย่งของ
<laughs> เอ้า
กระเป๋าอ่ะ
กระเป๋า <laughs> กระเป๋าไปแล้วนะ
อืม ต้องบอกเจ้าหน้าที่ กระเป๋าหรือมือถือเนี่ย
กระเป๋าอะไรหรือเปล่า พาสปอร์ตเปล่า อ๋อทะเลาะ ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณกี่เดือนคะเนี่ย เพิ่งออกเดือนนึง กินอะไรน่ะกินหญ้า ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์กันต่อนะคะเดี๋ยวไปหาเที่ยวแถวนั้น ไปตามหา ทุ่งทานตะวันกันต่อ ถ่ายรูปกับทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันเจอแล้ว ทุ่งทานตะวันคอสมอส เข้าไปอีกห้ากิโล ไปค่ะไปดูกัน นี่ไง ดอกทานตะวัน ยังไม่บานมาก นี่ก็เป็นวัดวัดอะไร วัดเขากินแรง ไปเข้าไป ไปตรงนี้ด้วย ไปเลยค่ะ ไปค่ะไป เดี๋ยวเข้าไปตรงเขากันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ถึงแล้วค่ะทุ่งทานตะวัน ลพบุรี ทุ่งทานตะวัน เสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะคะ กำลังเดินเข้ามาทุ่งทานตะวัน เห็นไหมเห็นไหม สวยไหมคะ แดดกำลังดีเลย ตอนนี้สี่โมง ทำไมหน้าแดงจังเลย ร้อน กำลังบานสวยมาก ไร่ทานตะวันป้าจอย เห็นไหมคะ อุ๊ยเดินเข้ามาข้างในไร่เย็นมากเลยอะ อากาศแบบ เย็นๆอะ ชื้นชื้นหน่อย นี่ เฮ้ยหันไปเห็นอะตรงนี้เดียว เห็นไหม สวยอะ น่ารักอะ อยากเซลฟี่ เอาดอกไหนดิ วิ่ง ทุ่งทานตะวัน โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ แดดก็สู้ แดดก็แรงมากเลย เรียงกันเป็นแถวเลย อยู่ไร่ป้าจอยนะคะ จังหวัดลพบุรี เอาไปฝากเพื่อน ตัดไปฝากเพื่อนค่ะ ดอกละสิบบาท เอามาสองดอก ฝากถือหน่อย เขื่อนป่าสัก ไปเลย ตามหาแพะ อันนี้เขื่อนป่าสักนะคะ ท้ายเขื่อน นิวซีแลนด์เมืองไทยนะคะ จุดกางเต็นท์ นี่ค่ะ อยู่ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อ๋อ เป็นจุดกางเต็นท์ตรงนี้ ติดกับเขื่อนเลย มีแพะเต็มเลย ตัวน้อยๆ
เอาหนูถือ ไม่ปอปอต้องปอปอเมื่อกี้แบบมันเดินเข้ามากรูเข้ามาปอต้องกลัว ต้องถือเสื้อกิ่งนี่ลูกอ่ะถือ เออเสื้อกิ่งเล็กๆน้อยๆเอาไปเอาป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าเบาๆจะเอาไปปอก็ถือไม่ได้แล้วเขากรูเข้ามากันเยอะ
<laughs> ยืนรอกันเลยนะ
จานถิ่น
ฮะ
กำพร้าไปอะไรนู้น
โอ้ อย่าแย่งกัน
มาเน่มาเน่มาเน่
อร่อยไหม นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวตัวเล็ก มาดูนะ แบ่งตัวเล็กกินด้วย เอาเอาเอา เห็นไหมเห็นไหม นี่ เอาเอา ตัวเล็กดูตัวเล็ก ตัวเล็กมันนี่ อันนี้เอา นี่ นี่ใบเอา เอายังเอายัง ตัวพร้อมยัง เอาเลยงี้ ถ่ายยังเนี่ย จะได้วิ่งตาม เร็ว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  จะเหยียบฉันไหมเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาเอาเอา เมื่อไหร่จะเคลียร์ หล่นพื้นกันหมดแล้วน่ะ กินนมแม่แล้ว นกยังไม่กินนมแม่แล้ว หนู กินนมแม่แล้ว มีสองตัว นี่ยังไม่หย่านม